ค่ะก็จะใส่วิปครีมเข้าไปนะคะ1กล่องค่ะ200 ml นะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะสักประมาณ2ช้อนค่ะ ค่ะแล้วก็ตีไปนะคะ จนกว่าเขาจะตั้งยอดค่ะ แหม่มก็จะใช้นมวัวนะคะสักประมาณ2ช้อนเอาไปเข้าเวฟนะคะไมโครเวฟพอให้เขาอุ่นๆนะคะแล้วก็จะมาใส่กาแฟนะคะ กาแฟเนี่ยจะใช้อยู่ประมาณเนี่ยค่ะ1ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ก็เป็นไข่แดงนะคะ2ฟองแล้วก็น้ำตาลนะคะตีจนกว่าน้ำตาลจะละลายค่ะค่ะเนี่ยค่ะก็ตีพอให้น้ำตาลนะคะละลาย น้ำตาลแหม่มก็ใส่ไป2ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะใส่กาแฟนะคะ ที่เราผสมนมไว้เนี่ยนะคะ ลงไป ต่อไปแหม่มก็จะใส่นมข้นหวานนะคะใส่ไปสักประมาณ1ช้อนค่ะแล้วก็ตีผสมให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะก็เอากาแฟนะคะเนี่ยค่ะกับไข่นะคะมาใส่ใน วิปครีมนะคะ ค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ที่ใส่ไข่นะคะก็เพราะว่าเพิ่มความมันให้ไอศครีมนะคะแล้วก็ถ้าไอศครีมมีความมันนะคะเขาก็จะไม่เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะภาชนะที่ใช้ตีไข่เนี่ยต้องแห้งอุปกรณ์นะคะต้องแห้งสนิทไม่นั้นเดี๋ยวจะเหม็นคาวได้นะคะค่ะผสมให้เข้ากันดีแล้วใช่ไหมเราก็เนี่ยค่ะใส่พลาสติกนะคะเพื่อที่จะเอาไปแช่แข็งนะคะ ส่วนอัลมอนด์นะคะเดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้เพราะว่าถ้าใส่ตอนนี้อัลมอนด์มันหนักนะเดี๋ยวมันก็จะจมไปข้างล่างนะคะเดี๋ยวเราแช่ไปแช่ตู้เย็นไปสัก1ชั่วโมงก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาใส่แหม่มก็จะเนี่ยค่ะเอาไอศครีมนะคะเนี่ยค่ะออกมาคน
ค่ะเดี๋ยวอัลมอนด์
ตรงขอบขอบเขาเนี่ยค่ะจะเริ่มเย็นก่อนนะ แล้วก็จะใส่อัลมอนด์ลงไปนะคะอัลมอนด์ก็จะใส่แบบเป็นเม็ดหรือว่าจะทุบๆหน่อยก็ได้นะคะตามใจเรานะ ชอบแบบไหนก็ใส่ไป เนี่ยค่ะนี่ค่ะไอศครีมของเรานะคะเสร็จแล้วค่ะไอศครีมกาแฟนี่ เห็นไหม สีหน้าหม่ำมากเลย รสชาตินุ่มนะคะ เหมือนกาแฟเขย่าเลยค่ะนี่ เห็นไหม ไม่เป็นเกล็ดน้ำแข็ง ไอศครีมกาแฟ เมื่อกี้เนี้ยตอนตักอะค่ะ คลิปมันสั่น ตอนที่ตักเป็นลูกๆอะนะ ก็เลยต้องมาตัก ให้ดูใหม่ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเห็นไหม จะเป็นลูกๆแบบนี้ นี่ค่ะ ไม่เป็นเกล็ดน้ำแข็งด้วยนะ ไอศครีมนุ่มมาก นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ เรียบร้อยละ เดี๋ยวแหม่มก็จะตักใส่ถ้วยนะคะ จ๊ะเอ๋ ไงลูก ระวังระวังหน้าทิ่มลูก ระวังหน้าทิ่มนู่น พี่จิอยู่นู่น พี่จินอนอยู่นู่น เอ๊ะ มาทำไมนะลูก หืม ไงคะ มาแล้ว โอ้ยปีนเก่งจังเลย เอ๊ะ โอ้ยตัวแสบ โอ้ยเอ้ย ตัวแสบเอ้ย